โอเคครับถ้าเกิดว่า ลิฟต์มีปัญหานะครับ ลิฟต์มีปัญหาเสียอยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้แหละตอนนี้นะครับคือทาง คนที่ช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยสามารถทำได้ยังไงหรือว่าเรามาใช้งานลิฟต์ลิฟต์ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอา reset ระบบทำยังไง
Off breaker ที่เขียนว่าลิฟต์นะครับ
อ่า off เลย
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ทิ้งไว้สิบวิ
ทิ้งไว้สิบวินาทีเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ นับในใจ
ครับ
นะครับ
พอครบสิบวิปุ๊บก็ให้ on
on เลย
speed เลยครับ
อ่า on เลย
แล้วก็รอไฟตัวลิฟต์ติดแล้วก็ ใช้งานต่อได้เลยครับ
อย่าเพิ่งไปขึ้นแบบนี้อย่าเพิ่งไปขึ้น นะ อย่าเพิ่งไปขึ้นนะครับเดี๋ยวรอให้เขามาปกติก่อนนะครับ รอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งขึ้นนะครับรอดูก่อน แต่ถ้าอยากจะขึ้นนะขึ้นได้ไหมขึ้นได้แหละแต่รอไปก่อนเถอะนะฮะ รอไปก่อนนะครับนี่รับคำสั่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไปขึ้น
ประตูกำลัง reset
อ่า ขึ้นเลยประตูมันอาจจะช้านิดนึงแต่มันกำลัง reset ระบบของมัน อ่า มัน learning ใหม่อืม อันนี้ลองให้ดูเลยอาจไม่นิ่มครับแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปจะนิ่มอ่าครั้งแรกไม่นิ่ม ชั้นสองชั้นหนึ่ง เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บนะครับ โอเค เอาอีกนิดนึง ตูนประตูตัวนี้เอ้ยโทรศัพท์ตัวนี้ติดต่อที่ไหนได้บ้าง
ก็จากในตัวลิฟต์กับหน้าชั้นครับ
ตอนที่ติดอยู่ตอนที่ติดอ่าพี่ติดอยู่ในลิฟต์ตอนนั้นตอนที่ไฟดับก็คือคุยจากตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โทรได้ตลอด
ครับครับ
ระบบปิดแล้วก็ยังคุยได้เหมือนเดิม
ใช่ครับไม่เกี่ยว
เพราะว่าเขาจะมี
backup ของตัวมันเองครับ
แบตเตอรี่ backup เป็นของตัวเอง นะครับโอเคครับ